คุณมัมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ถึงนัดน้องเหนือมาทานข้าวแบบนี้ ปกติไม่ค่อยได้เจอคุณมัมเท่าไหร่
น้องเหนือพูดเหมือนคุณมัมไม่ค่อยสนใจน้องเหนือเท่าไหร่เลยเนาะ น้องเหนือก็รู้ว่าคุณมัมทำงานหนักเพื่อน้องเหนือขนาดไหน อย่าพูดแบบนี้อีก
ขอโทษครับ
ทำไมน้องเหนือมีแฟนแล้วไม่บอกคุณมัมล่ะ ไม่ต้องถามว่ามัมรู้ได้ไง